สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่ชมทางนี้เลยนะคะ แล้วก็สวัสดีอีกรอบนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ชื่อนาทิตาแก้วละเอียดนะคะ เป็นนักรังสีการแพทย์จากโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ค่ะ หลายคนยิ่งถ้าคนอายุไม่เยอะอะค่ะ
อืม
ก็จะรู้จักเอ็กซเรย์ในรูปแบบของเอ็กซเรย์ปอดเนาะหรือว่าเวลาที่เรากระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปดูเอ็กซเรย์ดูแข
อืม
อืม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 
นขา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ็กซเรย์มันมีเครื่องมืออื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางรังสีอะค่ะในแผนกเอ็กซเรย์เยอะเลย
อืม
ตัวอย่างเช่นถ่ายเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เหมือนเวลาเกิดอุบัติเหตุทางสมองอย่างเงี้ยค่ะรถชนอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอก็จะสงสัยว่าในสมองของเราเนี่ยมีเลือดออกไหมก็ลองไปเอ็กซเรย์สมองดูเขาเรียก
อืม ค่ะ อืม
MRI นะคะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
อ๋อ
คนหลายคนเป็นใช่ไหมคะก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือทางเอ็กซเรย์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จะมีแมมโมแกรมเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือจะตรวจเต้านมนะคะ
อืม
ผู้หญิงหลายคนที่อายุมากกว่า 35 ปีขึ้นไปเนี่ยคือ ทางในวิจัยหลาย ๆ วิจัยเขาก็บอกว่ามีความเสี่ยงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ควรจะไปตรวจปีละครั้ง แล้วก็เครื่องใหม่ล่าสุดของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะคะ ก็คือ เครื่องตรวจความหนาแน่นมวลกระดูกนะคะ หรือว่าเครื่อง
อืม
bone density อย่างหนึ่ง
ผู้ชายตรวจได้ไหม
ผู้ชาย
<laughs> จริง ๆ ผู้ชายเคยมีนะคะ ที่เป็นมะเร็งเต้านม
อืม
แต่ว่าด้วยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรวจ เพราะว่าเวลาเราพบโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอในผู้หญิงมากกว่า
อ๋อ
อัลตราซาวด์อย่างเงี้ย
ใช่อัลตราซาวด์นั้นไม่เจ็บที่เป็นเจลเย็นๆถ่ายที่หน้าท้อง
อ่านั่นไม่ใช่ทำอะไรอ่ะ
อันนั้นก็คือไว้
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเราจะดูส่วนไหนนะคะ มันดูได้ทั้งส่วนทรวงอก แล้วก็ส่วนหน้าท้องเลย มันก็จะดูพวกตับไตไส้พุงนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เวลาเราตรวจสุขภาพประจำปีเนาะว่ามีไขมันสะสมในตับไหมอะไร
อืม
อืม
ประมาณนี้ค่ะ เคยได้ยินโรคกระดูกพรุนไหมคะ
อ๋อเคยได้ยินค่ะ
คือโรคนี้ค่ะจริงๆส่วนใหญ่มันจะพบในผู้สูงอายุนะคะ เป็นส่วนใหญ่เพราะว่า
อ๋อ
ร่างกายของคนเราอะค่ะโดยปกติแล้วเนี่ย เราจะมีการทำลายแล้วก็สร้างกระดูกขึ้นมาใหม่ตลอดอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้เนี่ยพอคนอายุ 40 ปีขึ้นไปอะค่ะมันจะมีการทำลายกระดูกมากกว่าการสร้างกระดูก แล้วก็บวกกับกิจกรรมบางอย่างของคนเช่น
อืม
ดื่มแอลกอฮอล์
อ๋
สูบบุหรี่
อ่า
อ
อ่า
ออกกำลังกายหนักเกินไปหนักเกินไปแบบไม่เหมาะสมอะไร
อ่ะ
อ๋อหนักเกินไปก็ทำลายกระดูกได้ด้วยเหมือนกันนะ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่มันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้กระดูกบางลง จริง ๆ ตัวโรคกระดูกพรุนนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็น เพราะว่าคืออาการมันจะผ่านมาแค่แบบว่าเรารู้สึกปวดตาม
อ๋อใช่ค่ะ
เอว ปวดตามแขน ปวดตามขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราจะไปรู้ตัวอีกทีก็คือกระดูกหักแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยควรจะตรวจความหนาแน่นของกระดูกสำหรับคนที่อายุ 45 ปีขึ้นไป หรือว่าผู้หญิงที่หมดประจำเดือนก่อนอายุ
อืม
45 ปี หรือผู้หญิงที่ตัดรังไข่ออกทั้งสองข้างก่อนจะหมดประจำเดือน
อืม
หรือว่าคนที่ปวดข้อปวดแขนปวดหลังเรื้อรังประมาณนี้ค่ะ
อืม ดูเหมือนโรคกระดูกพรุนนี้น่าจะมีโอกาสเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายหรือเปล่าคะ
จริงๆเกิดได้พอๆกันทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่ามันอย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่น ๆของเราด้วยคือบางทีมันเป็นพันธุกรรมด้วยนะคะ
อ๋อ
เหมือนเวลาที่ ก่อนที่คนไข้จะมาทำ bone density อย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีการให้ตอบคำถามด้วย
ค่ะ
มันจะมีคำถามหนึ่งถามว่า
อ๋อ
บิดามารดาค่ะ
อืม
มีเคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่ได้รุนแรงแต่ว่าทำให้กระดูกหักไหมอะไรเงี้ยจริงๆพันธุกรรมก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
อ๋อ ค่ะ
มันจะทำให้เราเกิดกระดูกหักได้ง่ายขึ้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุ บางทีมันเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยอะค่ะ แค่เราเดินชนอะไรนิดหน่อย คือถ้าเป็นคนที่แบบอายุยังไม่เยอะเนาะกระดูกยังสร้างได้ปกติอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แค่ช้ำใช่ไหมคะภายนอก
อืม อ๋อ
แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่ากระดูกไม่แข็งแรงกระดูกพรุนกระดูกก็หักง่าย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ความแข็งแรงของกระดูกอะค่ะ มันจะแบ่งเป็น2อย่าง ความหนาแน่นของกระดูกกับคุณภาพของกระดูก
ความ
เครื่อง bone density ตามชื่อของมันเลย คือมันเป็นเครื่องที่วัดความหนาแน่นของกระดูก อันนี้เนี่ยได้รับผ่านการรับรองแล้วนะคะสำหรับองค์การอนามัยโลก ตัวค่าที่มันได้ออกมาจากเครื่อง bone densitometry เนี่ยมันจะเป็นค่า T score
อืม
พอเราวัดออกมาแล้วเครื่องมันก็จะประมวลผลให้ แล้วก็รังสีแพทย์ก็จะอ่านผลให้อีกทีนึง อันนี้มันก็จะแปลผลได้ว่า ค่า T score หรือว่าค่าความหนาแน่นของกระดูกของเราเนี่ยมันยังปกติดีอยู่ไหม
อืม
มีเปอร์เซ็นต์แค่ไหน ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุแล้ว กระดูกจะหักง่ายกว่าคนทั่วไปไหมประมาณนี้ค่ะ
อื
อ๋อฮะ
มค่ะ